สวัสดีค่ะ สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้ ก็มาพบกันกับครูนวลนงอีกแล้วนะคะ นักปั้นมือทองนะคะ หรือครูนวลนง ปั้นดันไลฟ์นะคะช่วงเช้าๆนี้ครูวันนี้มาสายหน่อยนะ ปกติจะมา6 โมงฮะวันนี้มา7 โมงพอดีเนาะ7 นาฬิกา ก็ช่วงเช้าก็จะคุยกัน ในเรื่อง โครง ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์นะคะสำหรับผู้ที่ตกงาน มองหางานอยู่นะคะ ใครทำงานอะไร ต้องการงานทำหรือต้องการ มีรายรับเข้ามา ท่านทำงานอยู่ มีงานประจำอยู่ แต่ท่านอยากจะมีรายรับเข้ามาเสริมนะคะ ครูขอแนะนำตัวเองนะคะว่า ครูเป็นผู้นำชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ และ เรียกว่า เป็นนักบุญนะคะ เป็นนักบุญ อะไรเนี่ยแวบเข้ามาทำไม เอาไว้ภายหลังดีกว่าเนาะ เขาจะแวบมา เป็นระบบ ส่งเข้ามาถ้าเราเปิดเข้าไปเปิดนะคะ ช่องของเราเนี่ย ก็จะหายไปพักหนึ่ง เขาก็จะให้เรา กรอกของเขาก็ไม่รู้นะคะ ต้องเวลาเราทำหน้าที่ของเราอยู่นะอย่าไปกดรับนะคะ ให้กดไว้ภายหลังนะคะทุกคน สวัสดีค่ะครูไม่ได้ใส่แว่นนะคะยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับทุกท่านเลย ฟ้าสดใสทะเลสวยนะคะ20ท่านแล้ว โอเคนะคะครูก็จะ ใครที่เห็นครูพูดอยู่นะ ต้องการสิ่งนี้ให้พิมพ์ลงมานะคะให้พิมพ์ลงมา ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์นี่เปิดมาแล้ว12 ปีเต็มเนี่ยจะย่างปีที่13แล้วนะคะ ครู มาเป็นผู้นำอยู่ในชมรมนี้2 ปี 7 เดือน นะคะ ตรงนี้ ไม่ใช่ธุรกิจ ไม่ใช่ธุรกิจค่ะเป็นองค์กรเพื่อสังคม นะคะเป็นองค์กรเพื่อสังคม ช่วยเหลือและเกื้อกูลกันในหมู่สมาชิก สิ่งที่เราได้รับ บอกว่าเราได้รับเงินด้วยเหรอ เราจะมีการได้รับเงินนะคะ ได้รับเงิน 3 ช่องทาง เราได้รับเงินอย่างใด ไม่มีเงินลงทุน ทำไมมาทำแล้วได้เงิน นะคะ สิ่งตรงนี้เป็น สิ่งที่ละเอียดอ่อนถ้าคุณฟัง นะคะถ้าคุณต้องการว่าโอ๊ย ไม่ได้ลงทุนหรอ แต่ทำไมมีเงินเข้าทุกวันเลย ครูนอนหลับตื่นเช้าขึ้นมาได้รับแล้ว600กว่าบาท อันนี้เรียกว่า เป็นนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน นะคะ ได้อย่างไรไม่ใช่เอาเงินไปลงทุนนะทุกคน ไม่ได้ชวนไปเล่นหุ้นลงทุนนะ แต่ ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ของเราเป็นองค์กรเพื่อสังคมช่วยเหลือและเกื้อกูลซึ่งกันและกัน นะคะเราจะ มีโครงการสัจจะสงเคราะห์ด้วย ใครมีพ่อเฒ่าแม่แก่ คนป่วยติดเตียงคนพิการ นะคะ คนพิการคนป่วยติดเตียงเนี่ย ถ้าเขาไปสมัคร ประกันไม่ได้ไปซื้อประกันไม่ได้ หรือเข้า องค์กรไหนไม่ได้ ให้เข้า ในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์นะคะ รับตั้งแต่เด็ก7ปี ถึง99ปี7ปีถึง99ปีรับเข้าโครงการสัจจะสงเคราะห์ เด็กเหล่านั้นอาจจะเป็นเด็กพิการเด็ก เด็กตาบอด เด็กบ้าใบ้ นะคะ ที่ไหนไม่รับเลย ซึ่งที่เราเป็นญาตินี่แหละค่ะนำเขาเข้ามารับนำเข้ามาสมัคร7ปีถึง99ปีเนี่ยรับสมัคร 1,000 บาท เข้ามานะคะ และถ้า100ปีขึ้นไปเนี่ย สมัครฟรี นะคะ100ปีขึ้นไปจาก100ปี2ปี100ปี10ปีก็ช่างเหอะ เราจะรับหมดเลย ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าสมัคร ที่อื่นมีไหมไม่มีมีที่นี่ที่เดียว นะคะ รับเข้ามาทำไมคะ ถ้าคุณต้องการช่วยเหลือ ต้องการให้เราช่วยเหลือคุณ อยู่ครบ6เดือน ถ้ามีการเสียชีวิต ทายาทจะได้รับ 69,000 นะคะ คน พม่าลาวเขมร เนี่ย มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยค่ะ เรารับหมดเลย เรารับเข้ามา เพื่อมารับสวัสดิการ อย่างเช่นคุณจะไปทำประกันหรือจะไปธกส.ถ้าเขาไม่รับ นะคะที่นี่เปิดรับหมดเลย คนต่างประเทศขอให้มีใบ ต่างด้าวพาสปอร์ต นะคะ ถ้าคุณมีใบเหล่านี้ คุณมาอยู่ที่เมืองไทย ถ้าเกิดคุณอุบัติเหตุ ถ้าอายุ7ปีถึง75ปีจะคุ้มครองเรื่องอุบัติเหตุนะไม่ใช่ประกันนะคะแต่เรียกว่าคุ้มครองเรื่องสวัสดิการ ไปโดนงูฉกตายไปโดนรถชนเสียชีวิต ลื่นห้องน้ำเสียชีวิต ถ้าเสียชีวิตอุบัติเหตุนะคะ คุณจะได้เงินช่วยเหลือจากชมรม 150,000 บาท นี่คือเรื่องจริง ต้องการสนใจ ทักแชทครูมาค่ะ ทักหลังบ้านค่ะนะคะ แต่ถ้า คุณอยากมาเป็น มีเงินไหลเข้าบัญชี ทำเป็นสัมมาอาชีพได้ คุณมาเป็นสมัครมารับสมัครเป็น ผู้นำ นะคะ ผู้นำ คุณไปแนะนำผู้นำคุณจะได้รับ900 บาท คุณไปรับสมัครโครงการสัจจะสงเคราะห์ 1,000 บาทเข้ามาคุณจะได้รับ300 บาท นี่เรียกว่าไม่มีค่าคอมมิชชั่น เรียกว่าค่าพาหนะ เพราะเราไม่ใช่ธุรกิจ คุณไปรับสมัครผู้นำเข้ามา1คน คุณได้เงินช่วยเหลือ900 บาท ไม่ใช่ค่าคอมมิชชั่น ไม่ใช่ค่าหัว เรียกว่าเงินช่วยเหลือจากเพื่อน ที่เราไป เผยแผ่บอกบุญให้เขาฟังว่า มาเป็นผู้นำกับพลังบุญติด ผู้นำพลังบุญมีเกียรติมีศักดิ์ศรี แล้วผู้นำได้อะไรบ้าง สมัคร เข้ามาเป็นผู้นำ คุณจะได้รับรหัสรหัสนี้ จะตกทอดสู่ ลูกหลานเหลนโหลนคุณเรียกว่าสืบทอดทายาท นะคะ อย่างยกตัวอย่างโค้ชน้ำเพชร เข้ามาสมัคร เป็นผู้นำ ว่าเอ๊ะผู้นำนี้ได้ยังไง ครูเป็น ตัวแทนของไทยประกันชีวิต 17 ปีนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวแทนประกันชีวิตเขาต้องรับคนที่มี บัตรประชาชนแล้วและไปสอบ รู้หนังสือใช่ไหมคะ อ้าวแล้วมาเปรียบเทียบกับชมรมพลังบุญนะเด็ก7 ปีเนี่ยก็ผู้นำรับสมัครได้ ให้พ่อแม่นั่นแหละเอาเข้ามาสมัครเป็นผู้นำแล้วเราเป็นทายาทแล้วทำงาน เอาบัญชีของเราเนี่ย รับเงิน นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีแม่แก่ อายุ กี่ปีก็ช่างขอให้ถึง75 ปี แม่ป่วยติดเตียง ให้อาหารทางสายอยู่เนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าผู้ด้อยโอกาส ประกันก็ไม่รับที่อื่นก็ไม่รับใช่ไหมคะ แต่ชมรมเรารับค่ะ เอาแม่นั่นแหละค่ะอายุที่ซึ่งที่ว่านอนป่วยติดเตียงอยู่นั่นแหละค่ะ นำท่านมาสมัคร เป็นผู้นำ และเรา ทำงาน หมายถึงอะไรเผยแผ่บอกบุญ ไปแนะนำคนเข้ามาว่าอุ้ยบ้านนู้นก็แก่ บ้านนู้นก็พิการ และบ้านนี้อยากจะได้ มีเงินเข้ามาไหลเข้าบัญชีไหม ทำเป็นสัมมาอาชีพก็ได้ 1ไม่ต้องไปขายสินค้า 2ไม่ต้องลงทุน ตุนสินค้าไม่ต้องไปปิดยอด สำหรับผู้ที่เบื่อ สำหรับผู้ที่เบื่อการปิดยอดการขายของ นะคะ ครูทำมาก่อน ลงทุนขายของเนี่ยเอากำไรไปหมุนใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ไม่มีสินค้า เราเพียงอยู่กับคน คุณรู้จักคนเฒ่าคนแก่คนชราแถวบ้านคุณไหมคุณมีเพื่อนไหมเพื่อนคุณ อยากจะมีเงินอยากจะรวยไหม อ่ะ ครูมาฟัง3 วันค่ะ ครูก็บอกเฮ้ย เราก็เป็นประกันชีวิต แต่ไม่สามารถรับคนเฒ่าคนแก่คนชราคนป่วยพิการเนี่ย เข้ามาได้เลยประกันเขาไม่รับ ที่นี่รับ สมัครเข้ามาโครงการสัจจะสงเคราะห์ 1,000 บาทเรารับค่า พาหนะ300 บาทสมัครวันนี้เงินเข้าบัญชีคุณเลยพรุ่งนี้ นะคะ นี่คือเรียกว่าค่าพาหนะ ไม่ใช่ค่าคอมไม่ใช่ค่าหัว นะคะ และ คุณรับสมัครผู้นำมา1 คน คุณรับเงินช่วยเหลือ900 บาท นะคะ ครูเข้ามา พอรู้แล้วว่าโอ้โหแนะนำคนหนึ่งคนได้900ครูสตาร์ทเลยค่ะ1 เดือนครูมีผู้นำติดตัว12คน10คนครูได้รับแล้ว 9,000 บาท และไม่ได้คนเดียวนะ คนที่ครูมาชวนมานั่นแหละเขาไปบอกต่อเขาได้900ครูรับ200เขาไปบอกต่ออีก7ชั้นสายบุญนะคะทั้งหมดจะมี7คน7คน ที่เราบอกต่อ เราบอกแค่1คนค่ะ คนเหล่านั้นคิดเหมือนเรา อุดมการณ์เหมือนเราอยากรวยเหมือนเรา เขาไปบอกต่อเขารับ900แล้วลงไปอีกค่ะ คนที่2ไปบอกต่อ คนที่2คือลูกเราไปบอกต่อเรารับ200คนที่3ก็คือหลานเรา เราได้รับ100ทีนี้คนที่4 4 5 6 7เนี่ย ชั้นที่4ชั้นที่5ที่6ที่7เรารับ50 บาท วันหนึ่งเขาไปแนะนำ นะคะ5คน คูณไป เราได้อะไร250 บาทแล้ว เข้าทุกวันค่ะ วันละ200มั่ง300บ้าง อันนี้เรียกว่าผังเป็น ถ้ามีคนเสียชีวิตอีกนะคะ ใครดูอยู่พิมพ์มา ถ้ามีคนเสียชีวิตอีกนะ คนที่เราไปรับสมัครมานะคะ ป่วยติดเตียง คนแก่คนเฒ่าหรือว่าโดนรถชนเสียชีวิตค่ะ ทายาทเขาได้รับเงินไปเราได้รับ 15,000 ค่ะ 15,000 ค่ะ ไม่เหมือนกับประกันชีวิต ประกันชีวิตตัวแทนเขาไม่ได้นะ เสียชีวิตก็เสียไปเราก็ได้แค่ค่าคอม แต่ที่เนี้ย ได้แล้วได้อีกได้แล้วได้อีกค่ะ
รับแจกไม่ต้องนำบัตรประชาชน
เราไม่รับสมัครเองนะแต่ คนที่เราแนะนำมา เขาไปรับสมัครพ่อเขาแม่เขาหรือแถวแถวบ้านเขามา
พ่อจ๋าคุณแม่
เขาไปรับสมัครเข้ามา
เรียนเชิญทุกท่านทุกคน
เวลาเขาเหล่านั้นเสียชีวิตไป เรียกว่าใบร่วง นะคะที่เสียชีวิตเรียกว่าผังใบร่วง พอเขาเสียชีวิตไปใช่ไหม ทายาทได้รับ 69,000 คนที่รับสมัครได้ 15,000คนที่มา มันจะขึ้นหาเรา 5,625 บาท จะเป็นสเต็ป7ชั้น 7ชั้นเนี่ยคุณจะได้รับหมดเลย เป็นชั้นๆไป ถ้าต้องการสิ่งนี้คุณเข้ามาเรียนรู้นะคะ อย่างครูนนงเนี่ยไม่เคยได้รับเงินแบบนี้เลย ทำมาหลายตัวแล้ว ลงทุนไปเล่น หุ้นมันนี่เกมแชร์ลูกโซ่ก็เล่นมาแล้วหมดไป700,000เมื่อ7ปีที่แล้ว ตอนนี้ยิ่งระบาดมากเลยลงทุน100ก็มี300ก็มี400ก็มีแล้วอัปเกรดเป็นพันและเป็นหมื่นค่ะ ตอนนี้ระดมทุนมาใหม่คุณอย่าไปเชื่อนะคะ เพราะเขาระดมลงทุนได้แล้ว6เดือนบ้างตอนนี้ไม่ถึง3เดือนเลยค่ะ ไม่ถึง3เดือนเขาปิดหนีเลย คุณจะลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนคุณหายไปหมดเลย นะคะ วันนี้ ครู มาเผยแผ่บอกบุญให้ทุกคนทราบว่าคนเฒ่าคนแก่คนชราคนป่วยติดเตียงคุณมีลูกพิการหรือว่าคุณตอนเนี้ยคุณเป็นโรคมะเร็งไหม เป็นโรคมะเร็งไหม ป่วยกระเสาะกระแสะไหม ห่วงคนข้างหลังไหม ถ้าห่วงคนข้างหลัง คุณเข้ามาฟังนะคะ ไม่มีที่ไหนรับคุณแล้วเป็นโรคเนี่ย หรือคุณไม่เป็นโรคอะไรเลยแต่คุณต้องการ มีรายรับเข้ามาเหมือนโค้ชเนี่ยโค้ชก็ไม่มีโรคภัยร้ายแรงอะไรนะ แต่โค้ชต้องการมีรายรับเข้ามา ตอนนี้ โค้ชก็มีรายรับเข้ามาแบบ สบายๆค่ะ ไม่ต้องทำอะไรค่ะ 4 4 50,000อยู่แบบสบายเลย ไม่ต้องไปตุนสินค้าไม่ต้องกักสินค้าไม่ต้องไป motivate ว่าสินค้านั้นกินดีใช้ดี ไม่ต้องเลยเพราะว่าจบ ไม่ทำเคยทำแล้ว นะคะ ไม่คิดจะทำเรื่องสินค้าอีกแต่สินค้าดีซื้อใช้ เราพอใจเรามีเงินสินค้าดีเพื่อนๆเราขายสินค้าอยู่นี่แบบอุ๊ย หน้าเด้ง สบู่ยาสีฟัน พวกเนี้ย นะคะ จะซื้อมาใช้ แต่จะให้ขายของไม่ขาย เพราะเคยขายแล้ว ดูชื่อนะคะนักปั้นมือทองขายดีขนาดไหน ยังเลิกขายอ่ะ เนาะแต่พอมารู้จักพลังบุญแล้วเป็นทางเลือก แต่ก่อนครูไม่รู้จักพลังบุญไม่รู้จักชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ ก็เลยขายสินค้าไปขายประกันไป ขายทุกอย่างที่ได้เงิน ปิดยอด อยากจะรวยของเขาว่าได้รับเงินวันละ 30,000 ก็ไปซื้อสินค้าระดับไดมอนด์เลยลงไป 60,000 ค่ะผลสุดท้าย ก็ ลูกทีมลูกค้าก็ไปทำอย่างอื่นหมดเลย แต่ชมรมพลังบุญ ไม่ค่ะขึ้นอยู่กับคน ชีวิต สมัครเราก็ได้ เขาไปบอกต่อเราก็ได้ไปเผยแผ่บอกต่อเราก็ได้ เสียชีวิตเราก็ได้ ไม่เหมือนที่อื่นไม่เหมือนกันค่ะ ประกันชีวิต เขามาทำประกันชีวิตมาซื้อประกันกับครูนะเขาตายครูไม่ได้นะ เราได้แต่ค่าคอมมิชชั่น เขาส่งเป็นรายเดือนเราก็ได้รายเดือนส่งเป็นปีเราก็ได้ เราค่อยได้ ถ้ารายนั้นขายซื้อขายเป็นรายปีเราก็ได้นะ นั่นแหละ แต่พลังบุญชมรมพลังบุญเนี่ย เกณฑ์คนเข้ามาค่ะ คนเฒ่าคนแก่คนชราคนพิการวันหนึ่งได้5คน คนมาสมัคร5คนนะคะเขามาสมัครคนละ 1,000 เนี่ยคนละ 1,000 บาทอ่ะคุณได้รับ300 บาท5คนคุณคูณไปสิ เห็นไหม อ่ะ และผู้นำของเราไปบอกต่อเนี่ย ไปบอกผู้นำต่อเขาไปแนะนำผู้นำต่อเองนะ ตัวเขาได้รับ900อ่ะเราไม่ได้บอกเลยนะเราได้รับ200อ่ะ สวัสดีค่ะคุณโมดนะคะ นี่เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ใช่ไหม บอกได้เลยว่าไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะ แต่อันเนี้ยท่านประธานจัดสรรให้เรา คนที่มา ช่วยกันเผยแผ่บอกบุญต่อไป คนที่เขามา อยู่ในโครงการสัจจะสงเคราะห์ เขาเอาพ่อแม่แก่ชรา ญาติพี่น้องเขาเป็นใบ้ เอาก็มาสมัครเป็นผู้นำได้ ญาติเขาเป็นบ้า ก็สามารถมาสมัครเป็นผู้นำแต่เราทำงานคนบ้านั้น เดินถนนหนทางไปโดนรถชนตาย ได้เงินช่วยเหลือ 105,000 บาท คุณเมวี่ เอาอันนี้ อยู่ในชมรมพลังบุญที่นี่แห่งเดียวหนึ่งเดียวในโลก นะคะ ถ้าใคร ฟังแล้ว ไม่เข้าใจมาหาครูนะคะ 6 โมงเช้านะคะ แล้วอีกช่วงหนึ่ง 11 โมง ครูจะไลฟ์สดเรื่องเกี่ยวกับ สอนมือใหม่ สอนการ ดูวิธีการ อัดคลิปวิดีโอยังไง และ เป้าหมายของเรา ให้ครบ 1,000 คนเป็นยังไงช่วง 11 โมงนะคะ และเราก็จะพูดเรื่อง ชมรมพลังบุญเสริมด้วย ขอบคุณมากนะคะถ้าวันนี้ คุณบอกว่าคุณหางานอยู่คุณมองหางานอยู่ เป็นลาวเป็นเขมรเป็นพม่า คุณบอกเข้ามาเลยค่ะ มาหาช่องครูนวลนงนักปั้นมือทองเลยค่ะ ลาวเขมรพม่าก็สามารถมาเป็นผู้นำ อย่างสง่าผ่าเผยได้คุณกลับไปประเทศคุณคุณก็มีเงินไหลเข้าบัญชี นะคะ ครูมี เขมรคนหนึ่งที่เป็นสายบุญ ลาวอยู่สปป.ลาว2 คนที่เป็นสายบุญนะคะ พม่าแต่พม่ายังไม่มี ครูยังมองหาพม่าอยู่ ใครมีพม่ามั่งรู้จักพม่ามั่งติดต่อให้ครูหน่อยนะ หรือว่าคุณ เป็นพม่าเองติดต่อทักแชทมาหลังบ้านมานะคะ การสมัครไม่ยากเลยขอให้มีพาสปอร์ตและใบต่างด้าวเท่านั้นแหละ พระก็สมัครได้ ชีก็สมัครได้ นะคะ พ่อของครูก็เป็นพระ ก็เอาท่านมาสมัครในโครงการสัจจะสงเคราะห์ครูก็เป็น ทายาทเอง อยู่ได้6 เดือน ถ้าท่านเสียชีวิตไป เราเป็นทายาท จะได้รับเงิน 69,000 บาท และจะได้รับเงิน ในหน้าที่ของผู้นำอีก 15,000 เอามาคิดดู นะคะ และ ใคร ไปบอกคนเฒ่าคนแก่คนชรา คนเหล่านั้นน่ะญาติเขาไม่ทำให้ เราสามารถ มา ทำได้ค่ะ ให้เราเน่ะเป็นทายาทบุญธรรม ขอให้มีลายเซ็นของญาติญาติเขาว่า เวลาท่านเสียชีวิตแล้วเนี่ย เราเป็นผู้ รับเงินจากชมรม หนึ่งเดียวผู้เดียวและเราก็ทำบุญ ช่วยเหลือไปกับงานศพ 10,000 หรือ 15,000 ดีกว่าเราไป ทำใส่ซองให้เขา100 200แต่เราเอาป้าย 50,000 ไปมอบให้เขา ถ้าญาติพี่น้องเขาทำ ถ้าญาติพี่น้องเขาเอาพ่อแม่มาทำ เข้ามาสมัครค่ะ เข้ามาสมัครเลย ค่าสมัคร 1,000 บาทเข้ามานะคะ อยู่ได้ครบ6 เดือนถ้าเสียชีวิตไป ทายาทรับไปเลยค่ะ 69,000 ผู้นำที่รับสมัครมารับ 15,000 อยู่นานได้เยอะอีกนะ ถ้าอยู่ได้6 เดือนไม่เสียชีวิต อยู่เดือนที่7อีก เพิ่มอีก 1,500 เพิ่มไปทุกเดือนค่ะเดือนที่7ก็ 1,500 เดือนที่8ก็ 1,500 เดือนที่9เพิ่มทุกเดือนนะคะ 1,500 1,500 ทุกเดือน ใครต้องการสนใจ ทักแชทเข้ามาค่ะเนาะโค้ชก็จะขอลงไลฟ์ก่อนเพราะว่า ในนี้
ใครก็ได้เชิญนะคะเชิญค่ะ
ชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์ประชุมกันทุกวันนะคะ
เชิญค่ะคุณเมย์
มีทุกจังหวัด
ยินเสียงนี้แล้วชื่นใจ
ไม่รู้เลย
คิดถึงปะโก้นะคะ คุณละอองดาวสวัสดีค่ะ ก็ที่ฟังท่านผู้นำ
มีทุกจังหวัด
ตั้งแต่ท่านโค้ชบอล
อันนี้ คนเข้ามา
น้องบอล ได้พูด
61 คน
ทั้ง6ข้อแล้วก็3ข้อรวมเป็น9ข้อ
เนี่ยเป็นห้องไลน์ปิด
มีตั้งแต่แรกเลย
กลุ่ม นะคะ
นะคะมีมา
จะมีเป็นสภากาแฟ
คนที่เข้ามาฟังคนที่เข้ามาศึกษาอย่าง
เข้ากันทุกเช้า
เข้าใจ
6 โมงเช้าถึง 8 โมง
แต่ปัญหา ตรงที่ว่า
และ 8 โมงเนี่ย
จะทำยังไง
จะเป็นกลุ่มของครู
ให้คนเข้ามาฟังให้มาก เข้ามาศึกษา
สายบุญของครูจะเข้า
นะคะ
มาเรียนรู้ส่งคนเข้ามาเรียนรู้ฟรีฟรี
ตรงนี้ แต่ละท่าน ให้ความสำคัญ
เข้าใจแล้วค่อยสมัครไม่เข้าใจเราไม่สมัครให้นะคะ
ในการที่จะเข้า
อ่ะ
สื่อสาร
วันนี้ครูต้องขอ จบไลฟ์ก่อนนะ
ออกไป
ขอลาทุกท่านก่อน ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณ
แน่นอนได้ หัวข้อนี้
ผู้ที่
เป็นสิ่งสำคัญที่คือ
ผ่านมาผ่านไป
อธิบายให้ฟัง
ขอบคุณ
แรก
AI
ให้เขารู้ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ของ TikTok ที่ให้เรามาพบเจอกันนะคะ
สำคัญสำหรับ
และก็ขอบคุณ
การที่เราจะไปรับสมัครสมาชิก
ตัวเอง ที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองเข้ามาฟังในชมรมพลังบุญสร้างทุนทรัพย์
ถ้าสมาชิก เข้าใจ ก็ไม่ยาก
และขอบคุณผู้
กลุ่ม
แนะนำเราเข้ามา
ที่
ขอบคุณท่านประธาน
เข้ามา
ณัฐนรินทร์ดำรงพลภักดีผู้ก่อตั้งชมรม
สมาชิกหายาก ลุย
องค์กร
นะคะ
ดีๆแบบนี้ให้กับ
ว่าออกไปทำยังไงล่ะ
ผู้ ยากจนคนยากไร้
ถึงจะเอา สมาชิกที่เราไปรับสมัคร
และเปิดโอกาสให้กับผู้ด้อยโอกาสและผู้มีโอกาส
เข้ามาให้มาก หัวใจอยู่
เข้ามา
นะคะเราอย่าไปมองความสำคัญในความ300ถึงสิ่งที่เราได้ค่าอย่างไรนะ300
วันนี้สวัสดีค่ะ
900แต่สิ่งแรกที่เราจะต้องคิดและสำคัญก็คือให้เขาเข้าใจ นะคะเข้าใจให้มากที่สุดใน